สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเมื่อวันก่อนนั้นผมได้พูดถึงว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่เสมอต้นเสมอปลายและในเวลาเดียวกันครับพระเจ้าของเรา ก็ไม่ลังเลพระทัยนะครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ไม่ลังเลใจหรือลังเลพระทัย เพราะฉะนั้น วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการอธิษฐานเกี่ยวข้องกับความลังเลพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่า ความจริงแล้วการอธิษฐานนะครับหลายๆคนก็คิดว่าสามารถเปลี่ยนพระทัยของพระเจ้าได้ หรือหลายๆคนอาจจะคิดว่า เป็นการเอาชนะความลังเลใจของพระเจ้าอันที่จริงนะครับพระเจ้าไม่ลังเลพระทัยเลยและการอธิษฐานนั้นก็ไม่ใช่การเอาชนะความลังเลพระทัยหรือเอาชนะความลังเลใจของพระเจ้าได้ แต่การอธิษฐานนั้นกลับเป็นการเชื่อมั่น ศรัทธาวางใจ ในพระเจ้าผู้ทรงสดับฟังคำอธิษฐานและผู้ทรงตอบคำอธิษฐานของพวกเรา พี่น้องครับยิ่งไปกว่านั้น พระเจ้าไม่เพียงแต่สดับฟังและตอบคำอธิษฐานของเราเท่านั้นพระองค์พร้อมที่จะกระทำเกินกว่าคำทูลอธิษฐานของเราเสียอีกครับ โปรดอย่าลืมนะครับว่าพระเจ้านั้นได้ยินเราทุกอย่างพระเจ้ารู้จักเราทุกอย่างพระเจ้ารู้ใจเราด้วย และพระเจ้าพร้อมที่จะทำหรือประทานสิ่งที่ดีเกินกว่าคำอธิษฐานทูลขอของเราเสียอีกครับ บุคคลในประวัติศาสตร์ที่มีความสลักสำคัญกับการเติบโต ได้พูดอย่างนี้ครับว่าการอธิษฐานไม่ใช่การเอาชนะความลังเลใจของพระเจ้าแต่เป็นการยึดมั่นในความเต็มใจอย่างที่สุดของพระเจ้า พี่น้องครับการอธิษฐานนั้นไม่ใช่เป็นการเขย่าบัลลังก์ของพระเจ้าหรือไม่ใช่เป็นการบังคับพระเจ้านะครับแต่เป็นการเชื่อฟัง โดยพื้นฐานของความศรัทธาความไว้วางใจและไปถึงจุดสุดยอดก็คือ เชื่อฟังพระเจ้า และเชื่อศรัทธาในพระเจ้าผู้ไม่เพียงแต่สดับฟังคำอธิษฐานและตอบคำอธิษฐานแต่ ทำหรือประทานเกินกว่าคำอธิษฐานทูลของเราพี่น้องอย่าลืมนะครับนี่เป็นหลักการที่สำคัญมาก คริสเตียนที่กระตือรือร้นกับคริสเตียนที่กระสับกระส่ายไม่เหมือนกันนะครับ คริสเตียนที่กระตือรือร้นนั้นเขารู้ความจริงข้อนี้ครับว่าพระเจ้าสดับฟังคำอธิษฐานของเขาแน่นอนและเขาก็ยังคงรับใช้พระเจ้าด้วยความยึดมั่นด้วยความเข้มแข็งด้วยความกระตือรือร้น มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างดื่มด่ำมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างใกล้ชิด พี่น้องครับแต่คริสเตียนที่กระสับกระส่ายนะครับก็คือคนที่มีจิตใจไม่สงบไม่มีสันติสุขที่มาจากพระเจ้า เราทั้งหลายที่เป็นคนของพระเจ้านะครับเราจะต้องมีความสงบใจมีสันติสุขไว้วางใจพระเจ้าอย่าเป็น christian ที่กระสับกระส่ายนะครับ christian ที่กระสับกระส่ายนั้นก็ลุกลี้ลุกลนครับเมื่อลุกลี้ลุกลนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าเขาไม่ได้นิ่งพอที่เขาจะอธิษฐาน วางใจในพระเจ้า หลายครั้งทีเดียวเวลาที่เรารับใช้พระเจ้านะครับเนื่องจากบางคนใจร้อนเนื่องจากบางคนรอไม่ได้รอไม่เป็นเนื่องจากหลายๆคนนั้นก็มีจุดอ่อนมากมายหลายประการแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีไม่ถูกต้องเกิดขึ้นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ปกติเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับ christian ที่กระสับกระส่ายครับ christian ที่กระสับกระส่ายนั้นมีอาการอะไรบ้างไม่เพียงแต่ลุกลี้ลุกลนนะครับเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เสมอเป็นคนที่ไม่นิ่งเป็นคนที่ดูเหมือน hyperactive เป็นคนที่ชีวิตไม่หยุดและก็ไม่ภาวนาพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้นิ่งสงบอยู่กับพระเจ้า พี่น้องครับกระสับกระส่ายกับกระตือรือร้นห่างกันนิดเดียวนะครับ กระตือรือร้นนั้นเขามีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าเขาได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเขารู้ว่าพระทัยหรือพระประสงค์ของพระเจ้าชัดเจนว่าจะทำอะไรต่อไปอย่างไร แต่ christian ที่ลุกลี้ลุกลนกระสับกระส่ายนะครับตรงกันข้ามครับเพราะว่าอะไรครับจุดมุ่งหมายของเขานั้นไม่ชัดเจน เขาพยายามที่จะทำตามใจของตัวเองทำความปรารถนาของตัวเองลุกลี้ลุกลน และเขาต้องพึ่งพาคนอื่นอย่างมากและเขายึดตัวเองเป็นศูนย์กลางครับไม่ได้ยึดพระเจ้าเป็นศูนย์กลางและเป็น christian ที่อธิษฐานน้อยครับ พี่น้องครับเมื่อเราหวนกลับมาสู่ความจริงอันล้ำลึกนี้พี่น้องครับเราจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยสันติสุขจากพระเจ้า สามารถรับใช้อย่างมีความสุขสามารถที่จะมองข้ามปัญหา minor things ก็คือปัญหาเล็กๆน้อยๆสารพัดสารเพจุกจุกจิกจิกเพราะเรารู้ว่าพระเจ้า เป็นพระเจ้าที่ทำให้เราทั้งหลายไปถึงเป้าหมายเราไว้วางใจพระเจ้าได้และเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าไม่ทรงลังเลพระทัยที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราให้กับเรา พี่น้องครับเราจะมีชีวิตที่สงบสุขได้เราจะมีชีวิตที่นิ่งได้เราจะมีชีวิตที่ช้าลงได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าเราต้องสวมบทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์น้อยๆเพื่อที่จะควบคุมครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง แท้จริงแล้วพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างครับหลายคนเนี่ยสวมบทบาทผิดครับ ควรที่จะเป็นบทบาทของการรับการทรงนำหรือผู้ที่รับการทรงนำจากพระเจ้าเขากลับสวมบทบาทเป็นพระเจ้าเสียเองครับเขากลับสวมบทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์น้อยๆเสียเองครับ แท้จริงแล้วเขาได้มองข้ามไปและก็ไม่ได้พบกับความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆ เขารู้เพียงแค่คิดทฤษฎีแต่เขาไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาในหัวใจของเขาในความรู้สึกของเขาในห้วงความคิดของเขาและนำไปปฏิบัติได้ พี่น้องครับพระเจ้าของเรานั้นทรงควบคุมทุกสิ่งครับพระองค์ทรงตอบเกินกว่าที่เราจะทูลขอพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่ลังเลใจไม่ลังเลพระทัยอย่างแน่นอนเราจะดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขได้ หากเรายอมรับเอาพระเจ้าผู้ทรง เกินความคาดคิดเข้ามาไว้ในใจจริงๆและหลักการนี้หรือศาสนศาสตร์ในเรื่องนี้ ที่ถูกต้องก็จะก่อเกิดการอธิษฐานทูลขอที่ถูกต้อง เราต้องอธิษฐานด้วยใจกล้าหาญในพระนามพระเยซู ไปถึงพระเจ้าผู้ทรงเกินความคาดคิดผู้ซึ่งรอคอยอยู่ที่จะอวยพรเราผู้ซึ่งรอคอยอยู่ที่จะประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบุตรของพระองค์พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้าอย่างไม่ลังเลพระทัยแน่นอนครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่ข้าพงค์ทั้งหลายได้เรียนรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่ทรงลังเลพระทัยเลยแม้แต่น้อยในการตอบคำอธิษฐานในการที่เราทั้งหลายจะได้รับคำตอบที่เกินความคาดคิดในชีวิตของพวกเราข้าแต่พระเจ้า สิ่งที่เกินความคาดคิดนั้นหลายครั้งทีเดียวข้าพงค์ทั้งหลายไม่เข้าใจและหลายครั้งทีเดียวข้าพงค์ทั้งหลายยังไม่สามารถที่จะ รับได้ ด้วยความรู้สึกด้วยเหตุด้วยผลของเราแต่ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดพระองค์ทรงเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของพระองค์เสมอและเมื่อข้าพงค์หลายได้เข้าใจเรื่องนี้เราก็จะเข้าใจว่า ข้าพงค์หลายนั้นเป็นลูกของพระองค์อย่างแท้จริง และพระองค์ได้ทรงให้ทุกสิ่งเกิดผลดีต่อผู้ที่รักพระองค์เสมอ ขอโน้มนำชีวิตของข้าพหลายให้อยู่ในความเชื่อศรัทธาและอยู่ในความไว้วางใจและเชื่อฟังพระองค์ทุกๆประการด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ